มัครกู้ภัยวสี่ใกล้เคียงด้านหน้าอบตเมืองเก่าวัดตรวจสอบวสี่สิบจักรยานยนต์วสี่สิบรถยนต์กระบะมีบาดเจ็บ
สัจจาห้าสิบหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ยี่สิบห้าเมืองเก่าครับผม สัจจาห้าสิบหนึ่งสี่วสิบวแปดวศูนย์ศูนย์
ห้าสิบ กรณีวสี่สิบสี่แยกสามทหารจุดเกิดเหตุที่แน่นอน หน้าร้านแดงบาร์เบอร์หน้าร้านแดงบาร์เบอร์เพื่ออาสาที่จะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าที่หน้าร้านแดงบาร์เบอร์ และเพิ่มเติมจากการแจ้งอาสาสมัครกู้ภัยวสี่ใกล้เคียงด้านหน้าอบตเมืองเก่าวัดตรวจสอบวสี่สิบจักรยานยนต์วสี่สิบรถยนต์กระบะมีบาดเจ็บ
สัจจาห้าสิบหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ยี่สิบห้าเมืองเก่าครับผม
ห้าสิบหนึ่งสี่ยี่สิบห้าสอบวสี่สิบ อบตเมืองเก่า เจ็ดห้าสอง แปดสิบศูนย์ ห้า แปดสิบศูนย์ยี่สิบห้าวสี่สิบด้านหน้าอบตเมืองเก่าพยาบาลศูนย์สี่
สัจจาห้าสิบหนึ่งสี่วสิบวแปดวศูนย์ศูนย์
ห้าสิบหนึ่งสี่วสิบจุดเอวสี่สิบอบตเมืองเก่าแต่เพิ่มเติมศูนย์สิบเจ็ด
แก้มแก้เพิ่นเนี่ยเพิ่นหอบเพิ่นหอบเพิ่นมีเครื่องพ่นเพิ่นน่ะ
หอบแล้วเพิ่นสั้นแล้วนะแกหอบด้วย เออนั่นแหละ
ประคองเพิ่นไปนะ แต่ทูด
แกหอบไง
แต่ทูดนี่ล่ะแต่ทูดพ่อบักแขกอ่ะ
เพิ่นมีแนวดูดบ่
ฮะ
นี่เดี๋ยวมันมีอันพ่นเพิ่นนี่
นี่เดี๋ยวเพิ่นมีแนวคนเพิ่นอยู่ เอาดูเอาถือไว้เอาคนไว้ คนหอบ
หอบแขกอ่ะ เอานี่จะถือไว้นี่จะถือไว้อันเอาไว้นี่ละเอาไว้ในกระเป๋านี่ละ
ถืออันนี้ไว้เออถืออันนี้ไว้ เนี่ยแกเป็นแผลเนี่ยหัวแตกตรงนี้
ตาเป็นจังได จำได้บ่ลมจังได บ่ได้แม่นบ่ บ้านบ้านอยู่ไส บ้านอยู่หนองลี่ แต่จำบ่ได้แม่นบ่ว่าส้นจังได
แอบมาแล้วแอบก็ทันแล้วแอบ
ถ้าหอบดูดเด้อเป่าเด้อ
จ้าจ้าโทรมาประกันก่อน
เป็นจังไหนแน่ล่ะลูก เจ๊บอกโทรบอกอ้ายให้และล่ะ
เนี่ยแผลเนี่ย นั่นแหละ แกเอาข้างขวา
ไหวบ่นี่ เจ็บแด
คนเป็นหอบเจ็บหน้าอกมันบอข้างขางคนเจ็บข้างขางเนี่ย ข้างขวา
สาฉีดวัคซีนมายัง จะเข็มแล้ว สอง
โอ้ยลูกก็ได้เนาะ เจ๊หลายบ่ล่ะ
เจ็บบ่นี่
ลูดอ่ะมันลูดใส่เราก็ต้องรถถลายเลยอ่ะ รถทับขาคนเนี่ยข้างขวาเนี่ย
เจ็บขาบ่ล่ะ เจ็บบ่
เหยียดขาให้ผมเมืองนะ เหยียดได้บ่ ทางนี้ล่ะ ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
อบตเมืองเก่าห้าเจ็ด
พี่ว่ากระบอกพี่ล่ะ
นี่สจาห้าสิบหนึ่งสี่
ห้าสิบหนึ่งสี่
สิบห้ากระบะวอสี่สิบจักรยานยนต์บาดเจ็บชายหนึ่งรายเปลี่ยน มีบาดแผลแตกที่ศีรษะถลอกตามร่างกาย ยังสามารถพูดคุยได้แต่จำเหตุการณ์ไม่ได้ว่าชนยังไงครับผม รับวัคซีนมาแล้วสองเข็มครับบ้านอยู่หนองลี อ่าขณะนี้มีอาการหอบเล็กน้อยครับแต่มียาพ่นอยู่
ครับทราบสอง แจ้งจากห้าสิบวอสิบวอสิบ
ครับผม
กระบะวอสิบตลอดเดือน
กันรถได้เหรอเรากันรถให้กลับรถก่อนครับ
ถ้าบ้านหนึ่งหนึ่งจะเอาไปเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเค ระวังรถนะครับระวังรถ โอเคพี่โอเค
โอ้ดังกว่ารถตู้อีกเลยนะวะ
รับทราบสองข้อความรับแจ้งจากแปดสิบศูนย์สี่กรณีเหตุวสี่สิบ หน้าอบตเมืองเก่าสามารถตกลงกันได้และ
นี่รถใหญ่หลบเลย
ฮะ
เดี๋ยวนี้รถใหญ่หลบเลย
เพิ่มเติมแปดสิบศูนย์สี่แจ้งวสิบสี่จุดเกิดเหตุวสี่เจ็ด
ฟรีไม่รุ่นไม่ไม่รุ่นโคโดโมะ
แปดศูนย์ห้า
เอาอะไรเพจวะ
เสร็จไป
ห้าสามเจ็ดสองสามคู่สองวสิบสี่
เอาไม่มีติ๊กเกอร์มาเหรอคน
มันติดไม่ได้ว่ะ
ห้าสามเจ็ดหนองสังศูนย์สองวยี่แก้ไขวสิบสี่จุดเกิดเหตุวสี่เจ็ด
เนี่ยมันจะหลุดแล้วนี่
ไม่ใช่ติ๊กเกอร์ไอ้แปะติ๊กเกอร์เนี่ย
สิบแปด
ไม่มี
มันต้องมีมาดิ
มันมี มันไม่มีอันเนี้ย
เฮ้ยมันโอ้ติดข้างบน เออนี่ไงติดต่อ
บ้านโคกสามสาม
ดันเหตุอยู่นู่นมา
ไม่รู้ทางนี้ไม่ได้เอาไปเลยเนี่ย
เก็บสามลายนะ
เออ
พระเพชรสวัสดีครับ
ต้องฟัง
พี่ขามสวัสดีครับพี่
ต้องเอาไปโรงพยาบาล
อ้า
โอ้ยรถมันติดไปโน่นเลย ไปนู่นเลย ไปนู่นเลย รถมันติด เนี่ยได้หลายที่หายเลยถอยรถออกบ้านนี่มัวแต่คุยด้วยสัตว์ตามรถมาเจ้าของ ทำกันไหนกันทำนี้หน่อยเนี่ย
แล้วจอดรอเพื่อน
รถที่ขับ
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมด ไม่ไม่ไม่สองคันเดียวได้มั้ย เดี๋ยวรอเออนั่นแหละคันเดียวได้อยู่หรือว่าพี่จะไปรอด้วย เดี๋ยวพี่ไปเติมน้ำมันก่อน โอเค พี่ไปรออยู่
รถที่ขับมี ก๊อตปิดแผลไหม
เอาอะไรครับ อะไรครับ
ก๊อตปิดแผล ครับก๊อตปิดแผลไหม เนี่ยตัวเนี้ย
เอาแค่พอใช้
ของผมหมดแล้ว
ก็เอาไป
บอกพี่ขำเบิกให้อีกเอาไปแล้วสองอันแต่อยากให้เบิกให้อีก เอาไว้ใช้ก่อน อะไรหมวกกันน็อกไม่ตรงหน้าแล้ว <laughs> ให้แอบให้ไหมเนี่ย
เออถอยหลังได้อยู่
สิบเก้าน้องสองสองเจ็ด พยาบาลคันที่หมายเลขหมายสองแปดแปดเจ็ดสี่สี่พร้อมผู้บาดเจ็บว่าติดรอกบินบุรี หนองสังสองเจ็ดข้อความแจ้งได้ แยกสี่เหตุวสี่สิบแยกสามแยกสามหารเวลานี้ครับ สองสัง สองเจ็ดแยกสิบสี่เหตุวสี่สิบแยกสามทหาร
ไปเราก็จะกลับแล้ว ตำรวจมาแล้วน่าจะไปอยู่แล้วเอาไปเด็กน้อยไป น้อยมันรู้เรื่อง
คุยกันว่าไงล่ะ
ไม่รู้
อันนี้
ผมเป็นสื่อ
ช่องเจ็ดช่องสิบเอ็ดช่องเก้า
เออ
<laughs> อันนี้ช่องคลอด
<laughs> ไอ้ยะ
เคยเห็นพยาบาลไหมรู้ไหมไอ้พยาบาลเอ่อพยาบาลครั้งที่สี่
มันรันกล้องตลอดไม่พูดทั้งที
เขาพูดมา
ไปหมกมาใหม่แล้ว
ใช่ไหม
เออ
ใส่ตะไคร้ไหมล่ะ
ฮะ
ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดไหมล่ะหมวกมาน่ะ ผมไปเจอรถ